พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ศาสดาของศาสนาต่างๆ พระพุทธศาสนา ศาสดาของพระพุทธศาสนา คือ พระพุทธเจ้า พระองค์เสด็จออกผนวชเมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลาม คือ นบีมุฮัมมัด เป็นชาวอาหรับ โดยเริ่มแรกท่านได้ประกาศศาสนาอย่างลับๆแก่ญาติและคนใกล้ชิด นบีมุฮัมมัดเผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา 23 ปี และสิ้นชีวิตเมื่ออายุ 63 ปี ศาสนาคริสต์ ศาสดาของศาสนาคริสต์ คือ พระเยซู เป็นชาวยิว เมื่ออายุ 30 ปี ได้พบกับนักบุญโยฮัน และได้รับศีลล้างบาป จากนั้นประกาศศาสนาใหม่ คือ ศาสนาคริสต์ พระเยซูเผยแผ่คำสอนเป็นเวลา 3 ปี ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา แต่นับถือเทพเจ้า3องค์ คือ พระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ รวมเรียกว่า ตรีมูรติ ศาสนาซิกข์ ศาสดาของศาสนาซิกข์ คือ คุรุ มีทั้งหมด 10 องค์ องค์ที่สำคัญที่สุด คือ คุรุนานัก ท่านเป็นชาวฮินดู อยู่ในวรรณะพราหมณ์